สวัสดีครับคุณภาคภูมิแล้วก็คุณลลิตาครับผม
ครับคุณอาทิตย์ตอนนี้อยู่ตรงจุดไหนครับ
สวัสดีครับขณะนี้ผมอยู่บริเวณเชิงสะพานมัฆวานรังสรรค์นะครับ
ครับ
ฝั่งกระทรวงศึกษาธิการครับคุณภาคภูมิ
ครับมีอะไรเกิดขึ้นบ้างครับตอนนี้
ครับ ภายหลังจากเหตุการณ์ชุลมุนนะครับที่ผมได้รายงานไปนะครับเมื่อช่วงก่อนนะครับทางกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับได้มีการผลักดันนะครับให้กำลังทหารนั้นกลับไปตั้งแนวนะครับที่ บริเวณ กระทรวงศึกษาธิการ
ครับ
นะครับแล้วก็ขณะนี้ยังอยู่ระหว่างการตรึงพื้นที่ระหว่างทั้งสองฝ่าย นะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันก็ได้มีหน่วยพยาบาลต่างๆนะครับได้เข้ามาปฐมพยาบาลคนเจ็บแล้วก็นำลำเลียงส่งไปยังสถานพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับคุณภาคภูมิครับ
ครับ ครับ ผู้บาดเจ็บนี่คือทหารหรือว่าคนเสื้อแดงครับ
ครับมีทั้งสองฝ่ายนะครับในส่วนของผู้บาดเจ็บนะครับก็เป็นการใช้กำลังนะครับกระทบกระทั่งกันนะครับผลักดันกันระหว่างทั้งสองฝ่ายก็ทำให้
ครับ ครับ ครับ
เกิดมีผู้บาดเจ็บเกิดขึ้นในบริเวณดังกล่าวนี้จำนวนหลายคนทีเดียวครับคุณภาคภูมิ
ครับส่วนใหญ่นี่เป็นยังไงครับผู้บาดเจ็บ
ครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาการบาดเจ็บนะครับเช่นโดนของแข็งนะครับมีบาดแผลแตกตามหัวเข่านะครับที่ศีรษะต่างๆนะครับคุณภาคภูมิครับแต่ว่ายังไม่
ครับ ครับ
พบผู้บาดเจ็บสาหัสนะครับในจุดนี้
เท่าที่ฟังจากคุณอาทิตย์นั่นหมายความว่าตอนนี้ทหารสามารถที่จะตรึงกำลังแล้วก็ยึดพื้นที่ตรงสะพานมัฆวานรังสรรค์ได้แล้วใช่ไหมฮะ
ขณะนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่ทหารนะครับได้มีการ ถอยกำลัง นะครับถอนกำลังออกจากบริเวณเชิงสะพานมัฆวานรังสรรค์นะครับแล้วก็กลับไปปักหลักตั้งแนวอยู่บริเวณด้านหน้ากระทรวงศึกษาธิการครับคุณภาคภูมิ
ครับ ครับ
โดยทางกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับก็ได้นำกำลังกลับเข้ามาในพื้นที่ส่วนนี้อีกครั้งหนึ่งคุณภาคภูมิ
ครับ
แล้วก็คอยที่จะโห่ร้องนะครับไปยังเฮลิคอปเตอร์นะครับตรวจการซึ่งอยู่บริเวณ เหนือสะพานมัฆวานรังสรรค์ในขณะนี้ครับคุณภาคภูมิ
ครับ ครับเอาละครับขอบคุณนะครับคุณอาทิตย์ครับ ก็
ขอบพระคุณเช่นกันครับสวัสดีครับ
ยังคงเป็นการตรึงกำลังกันอยู่นะครับระหว่างทหารกับคนเสื้อแดงตรงจุดสะพานมัฆวานรังสรรค์นะครับแต่ว่ามีความเคลื่อนไหวของคุณนฤมลเข้ามานะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะไปติดตามนะคะกับคุณนฤมลอมรปานที่ลานพระบรมรูปทรงม้านะคะซึ่งตอนนี้มีรายงานมาว่ามีการจับกลุ่มคนเสื้อแดงไว้แล้วบางส่วนค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณนฤมลคะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณลลิตาคุณภาคภูมิค่ะขณะนี้เมื่อสักครู่ที่มีกำลังทหารเนี่ยตรึงอยู่กับกลุ่ม
ครับ
ผู้ชุมนุมที่ขับรถปิกอัพและรถแท็กซี่นะคะแล้วก็รถส่วนตัวจำนวนหนึ่งเนี่ยเป็นแนวนะคะแต่มีการยิงขู่ขึ้นฟ้านะคะประมาณสักพักหนึ่งนะคะแล้วที่พบก็คือว่าขณะนี้เนี่ยมีการนำเจ้าของรถนะคะที่จอดนิ่งทิ้งอยู่ตรงหน้าลานพระรูปเนี่ย6 คันนะคะเป็นปิกอัพมีธงแดงเนี่ยนะคะแล้วก็แท็กซี่2คันรถส่วนตัวอีกนะคะทั้งหมดก็
ครับ
6-7 คันเนี่ยค่ะขึ้นรถควบคุมผู้ต้องขังออกไปทำให้พื้นที่บริเวณลานพระรูปตอนนี้โล่งนะคะกำลังทหารประมาณเรา หลายร้อยนายนะคะได้เจรจากับผู้ชุมนุมที่กำลังจะผลักดันเข้ามาจากอู่ทองในนะคะตรงบริเวณรัฐสภาแล้วก็กำลังทหารดันออกไปบอกว่าให้กลับออกไปทางถนนอู่ทองในนะคะค่ะเพื่อที่จะไม่ให้เข้าไปในพื้นที่ของถนนราชดำเนินซึ่งมีการเคลียร์พื้นที่กันอยู่ขณะนี้ค่ะ
ครับก็ถูกจับกุมไปนะครับ
ค่ะ
ครับแต่ว่าเหตุการณ์โดยทั่วไปตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรรุนแรงนะฮะตรงจุดนั้น
ไม่มีค่ะก็เป็นการเหมือนกับกลุ่มผู้ชุมนุมมีจำนวนที่ยังมาตรงนี้ไม่มากนะคะ
ครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยกำลังทหารเสริมมาเรื่อยๆนะคะตรงแนวของด้านกองทัพภาคหนึ่งอะค่ะเสริมเข้ามาทางด้านราชดำเนินเป็นรถ GMC นะคะแล้วก็รถขนส่งทหารเนี่ยนะคะ รถบัสเนี่ย เราหลายสิบคันทีเดียวค่ะเสริมเข้ามาตลอดเวลาค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับเอาละครับขอบคุณนะครับคุณนฤมลครับ
ค่ะคุณภาคภูมิคุณลันตาค่ะสวัสดีค่ะ
ครับก็